ผมจะแนะนำหมู่บ้านของผมนะครับ หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าไม่มีครับ นี่ฟาร์มไก่ครับ แตงโมครับ บ้านครับ แล้วก็แปลงข้าวครับ นี่ถังขยะครับ แล้ว แล้วก็นี่ที่ทำหากินตกปลาครับ นี่คือฟาร์มวัวผสมกับแกะครับ ครับ มาเก็บไข่ครับ โอ้ย เก็บไข่ฮึบ เร็วๆ ลงไปเลยครับ ผม ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Family คือ หนึ่งหนึ่งสองจุดหนึ่งสองหนึ่งจุดหนึ่งห้าหนึ่งจุดหนึ่งสี่สอง ครับ เอาเก็บ เก็บ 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 เก็บไป ไม่นะใคร อยากได้ นะครับ แล้วอีกที่หนึ่งคือ โอ้ย ไข่ออกแล้ว ยังไม่เก็บได้ ครับ นี่คือ เอา ไข่ปิด นี่คือที่ขุดแร่ของพวกผมนะครับ มีคนคนหนึ่งที่อยู่กับน้องผม มีคนคนหนึ่งที่อยู่กับผมคือน้องผมครับ แต่ว่า โปรเทคของผมต้องการคนอีกหนึ่งคนครับ แล้วต่อไปก็ไฟฟาร์มข้าวของพวกผม พวกน้องผมกับผมนะครับ ต้องการอีกหนึ่งคนเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ แปลงข้าวแต่ว่าเมล็ดข้าวไม่พอก็มีแค่นี้ครับ นะครับ ไปสปาวด้วยครับ แนะนำให้หมดเลย อ่าครับ ไปที่รวมวาร์ปดีกว่า คลิกขวาไปช็อปร้านค้า กดเข้าไปครับ เอาอีกสี่วิ ฮะ แนะนำธรรมดาดีกว่า อันนี้คลิกขวาตารางโดเนท คลิกขวาออกนอกเมือง คลิกขวาร้านขายปืน เป็นปืนนะครับ คลิกขวาลาน พี วี พี ทั่วไป แต่ว่าข้างล่างนี้คือลาน พี วี พี ปืนครับ อันนี้ก็คือกิลครับ เป็นกิล แล้วก็ต่อไปก็มาตรงนี้ครับ เอ เอฟ เค นี่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรครับ ไม่ต้องไป นี่คือไม้โอ๊กก็กดไป แล้วก็กด แล้วก็กด แล้วก็กดครับ ไม้สนก็เป็นไม้แต่ละชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเทค แบบว่าถ้าไม่ขยันขายแร่ก็ไม่ไม่มีทางได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอาหาร เอาเนื้อหมูอะไรก็เอาตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอาวุธ อันนี้ก็เป็นที่ อะไรไม่รู้แหละครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค เอ๊ะ เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นที่รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อัพ สองร้อยห้าสิบ อัพ ห้าร้อย อัพ หนึ่งพัน ครับ ก็ อุ้ย ก็แนะนำคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากเล่นก็เล่นเองนะครับ เอาโทษ อ่ะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมมาเล่นนะครับ ขอบคุณครับ